มาถึงคู่เอกวันนี้นะครับ ชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมุมแดงก็คือบุญหลงนะครับคลองสวนพลูรีสอร์ทน้ำเงินเจริญสุขนะครับสจโต้งปราจีนนะครับ แม่อย่าหลุดอย่าหลุดเจริญสุขติดอีกอ้าวแม่ แม่ ซ้ายสวยนะครับบุญหลงนานๆออกทีแม่นแม่นแม่น เอาตั้งไว้คอยโต้บุญหลงอ้าวขวามา ต้องลุยอย่างเดียวเจริญสุขหยุดไม่ได้นะครับ เอา การ์ดอย่าตกด้วยนะเอามุมแล้วอยู่ในสามเหลี่ยมอยู่ในสามเหลี่ยมกรรมการยังไม่แยกเอากระชากมาตีได้ไหมหนึ่งดอกต่อดอกเดียว
<laughs> นี่ครับ กรรมการพงพัฒน์ว่องไวแกแย่งมากลางเวทีติดเข้าไปติดเข้าไป เดี๋ยวดูขวาขวาเจริญสุข ซ้ายบุญหลงซ้ายไปสองแข้งเจริญสุขมาโต้คืนทันควันเลย
อ่ะพยายามจะขยโยกให้เร็วนะครับเจริญสุข ช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเข้าจังหวะซ้ายนี่ครับเบิ้ลไปครับของบุญหลงตั้งไว้ยังคืนไม่ได้ครับกรรมการงัดแยกออกมาครับเดินเร็วครับ
แม่ดอกนี้ใช้ได้เลยของบุญหลงนะครับเอาแต่ไม่ละความพยายามนะครับเจริญสุข บุญหลงอาศัยลูกเก๋าออกเอาต่อยไปก่อนต่อยให้เปิดก็เอาซ้ายสวยสองดอก โตไม่ได้เอาแม่แกชกแบบโอ้โหมีคลาสเลยแทงมาอีกดอกหนึ่ง
เก๋าเอาอยู่เอาอยู่ไหมบุญหลง
โอ้ซ้ายแม่ขยันออกแล้วนะครับทางด้านบุญหลงครับแต่ดูครับเจริญสุขไม่สนใจอะครับติดตัวคออยู่ไหนยัดไปครับเอาศอกมาจากบุญหลงเจริญสุขเดินชนยัดเข่าบวกศอกกันไปบวกศอกมาศอกอีกทีครับมาดวลเดือดวงในตีตีโอ้โหเดือดครับ
โอ้โห ต้องยกให้เสียโบ๊ทเลยนะครับออกคู่มวยมาคู่นี้โอ้ดูดิวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เอาสองดอกดอกเดียวเอาเตะมาเตะมาจับไปต่อยไปตีไปตีไปตีไปเจริญสุขซ้ายไปตีไปถอยตัวตีไปอีกตีได้ตีไปตีได้ตีไปกรรมการยังไม่แยกเอาตีไปตีไปซ้ายไปบุญหลงกันไว้เอาถอยมาเอา อยู่ในอยู่ในสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเอาฟันไป
โอ้โหมันมันอะไรแบบนี้ครับคู่เอกของเรามาเจริญสุขมาชวนทะเลาะวงในมาแต่ว่าบุญหลงมาโต้แล้วก็มีศอกโอ้ย ดูมานัวเนียนัวเนียกันอยู่ครับที่มุมมุมกลางบุญหลงเอาโดนศอกเพื่อนเอาศอกคืนโอ้โห
มาดวลเดือดมาศอกมาศอกคืนเข่ายัดไปครับตั้งไว้เอาต่อยท้องครับเจริญสุขบุญหลงตั้งป้อมดักแทงเอาตีคืนไปโอ้โห สุดๆเลยครับเบียดกันเอียดอาดครับ
โอ้โหมันมันอย่างนี้จริงเจ้าโอ้ยหมัดไปศอกมาศอกไปเอาแทงมาแทงไป เอาโอ้ยล็อกไปเอาเจริญสุขตีไปหมดยกที่สี่โอ้ย
มาโชว์เบิ้ลแข้งซ้ายบุญหลงเอาอาครับครับโยนเข่ามาครับมาดูยกสุดท้ายวัดดวงวัดใจครับสามนาทีสุดทายครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่แหละครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรดูชอบชอบลุ้นเลยเอาต่อยไปเอาเจริญสุขลุยอย่างเดียวเลยลุยไปเอาบุญหลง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 อย่านะอย่าหมดนะอย่าเอาเจริญสุขตีไปตีได้ตีไปกรรมการยังไม่แยกเอาเชือกไม่เอาเดินอีกเจริญสุขเอาโอ้โหซ้ายดอกนี้ใช้ได้ซ้ายสามดอกเอาโอ้โหเจริญสุขตีได้ไหมเอาล็อกยังยังตีไม่ถนัดเอาตีได้ทีนึงโหนปลายเชือกไม่เอา
อืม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 นี่ครับมาดูมาติดเข้าไปติดเข้าไปตอนนี้เป็นนอกกับในมาบุญหลงอือ
อ่ะยัดไปครับบุญหลงครับยังเดินต่อก็เอาซ้ายจากบุญหลงติดตัวอีกแล้วครับถ้าติดตัวนี่เป็นเกมของเจริญสุขแน่นอนครับอ้าวยัดมาใกล้ๆอ้าวแทงได้ไหมแทงได้ไหมไม่มันมันยังไม่ค่อยชัดเจนพยายามจะสอดแขนขึ้นครับอ้าวใครขึ้นคอได้มาตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการพงษ์พัฒน์แยกครับ
โอ้โหจัดอะไรนี่นะครับ โอ้โหสุดๆเลยสวดๆเลยนะครับไปไหนอ่ะ ไปที่แดงนะครับโอ้ชูมือให้แดงนะครับวันนี้เอาโอ้ชนะแบบโอ้โหบุญหลงนะครับคลองสวนพลูรีสอร์ทชนะคะแนนเจริญสุขสจโต้งปราจีนโอ้โหนี่ดูนี่